วันนี้นะคะ took zaa ก็ได้มาที่ มหาวชิราลงกรณ์บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะคะ วันนี้นะคะ ก็พาน้องโชคนะคะ ธนโชคแล้วก็ ย่าโชคนะคะ มาสมัครบวชนะคะ นะคะ มาสมัครบวช ตอนนี้นะคะก็คือ เรามี ต้นมหาโชคนะคะ ต้นมหาโชคนะคะโอ้ยแตกใบแล้วน้ำตาจะไหล นะคะ โอ้โห นี่ไม่ได้มา ล่าสุดมาเมื่อวันที่สาม สามกุมภา สามกุมภา วันนี้วันที่สิบแปด นะคะ โอ้โห แค่สองอาทิตย์นะคะ ต้นมหาโชคดูสิคะ แตกใบแตกยอดพร้อมที่จะแบบให้ร่มเงาแล้วนะคะ แล้วก็ ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ ก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาดู นะคะ มาดูแลต้นไม้ใหญ่นะคะ รอบบริเวณ มหาวชิราลงกรณ์ บาลีเถรวาทราชวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ อู้ต้นมหาโชคของดิฉันนะคะ สวยมากนะคะ โอ้ นะคะ มี ปรับแต่งด้วยนะคะ นะคะเขามี